สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เลาะอีสาน101เฮานะครับก็จะพามาเลาะยังดินแดนในหุบเขานะครับก็คืออำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ พามาเลาะเบิ่งบรรยากาศงานแห่ของงาน ผู้ไทนานาชาติเขาวง ก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 มกราคม 2568 นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับ ก็จะเป็นวันแรกเป็นขบวนแห่ ก็พี่น้องนะครับเผ่าภูไทยต่างๆนะครับก็บ่ได้อยู่เฉพาะ ของอำเภอเขาวงนะครับอย่างนี้ก็เป็น มาจากมุกดาหารก็มีนะครับ พี่น้องทางมุกดาหารก็มาเข้าร่วมนำครับเพราะว่าเป็นผู้ไทยนานาชาตินะครับ กลองตุ่มนี่นะครับก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งนะครับของ ชาวผู้ไทยนะครับ สีสันของขบวนแห่อีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากรถที่ประดับ นะครับ ก็จะมีนางรำ เพื่อเพิ่มความสวยงาม ความม่วนซื่น ให้แก่พี่น้องที่ คอยรับชมนะครับ ขบวนนี้นะครับก็มาจากตำบลกุดว่านะครับผู้ไทยคำว่า เอกลักษณ์หนึ่งนะครับนอกจากชุดที่สวยงามนะครับ แต่ละชุมชนก็จะมีเอกลักษณ์ของชุดของตัวเองนะครับชุดประจำท้องถิ่น สิ่งหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงให้กุดว่าก็คือ ตะไลนะครับตะไลล้านตะไล10 ล้านมีชื่อเสียงดังไปทั่วโลกเลยนะครับจัดงานแต่ละครั้งนี่คนนี่ แน่นหนาเลยทีเดียวนะครับ ฟ้อนก็สวยงามครับ สาวกุดว่านี่ สวยงามครับบ่ว่าแต่ท้องถิ่นไหนครับสาวผู้ไทยนี่ มีแต่ผู้จบผู้งามครับ ตำบลกุดว่านะครับก็จะอยู่ในอำเภอกุฉินนารายณ์นะครับ อยู่ใกล้ๆกันกับเขาวง เส้นออกไป คำชะอีมุกดาหารครับ นี่ก็เป็น ขบวนแฟนซีนะครับอาจจะเป็น ท้าวเงาะกับนางรจนานะครับ ก็มาจาก ตำบลเหล่าใหญ่นะครับผู้ไทยเหล่าใหญ่ อยู่กุฉินารายณ์คือกันนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็มีชื่อเสียงแล้วก็เพิ่งจัดงานไปเสร็จหมาดๆก็คืองาน เทศกาลกินปลานะครับ ภูน้ำจั้น เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็มาร่วมในขบวนแห่ของผู้ไทนานาชาติเขาวง ในปีนี้นำนะครับ ตำบลเหล่าใหญ่นี่ก็จะอยู่ จากเส้นอำเภอสมเด็จไปหาอำเภอกุฉินารายณ์นะครับถ้าตั้งต้นจากกาฬสินธุ์ ถ้าออกจากเขาวงก็จะไปยังอำเภอกุฉินารายณ์แล้วก็เลี้ยว ขวาออกไปเทนสมเด็จนะครับก็ออกไปบ่ไกลครับ10 กิโลก็จะถึงตำบลเหล่าใหญ่ นี่ก็เป็นขบวนจากอำเภอกุฉินารายณ์นะครับหรือว่าบัวขาวอีกขบวนหนึ่งก็เป็นจากโรงเรียนบัวขาวนะครับ ก็มีแต่ผู้งามๆมีแต่ผู้หล่อๆ เบิ่งนะครับจะแม่นลูกเต้าผู้ใดนะครับทั้งหล่อทั้งสวย ทั้งงามขึ้นชื่อว่าสาวผู้ไทยแล้วนะครับ มีแต่ผู้งามๆครับ สาวผู้งามผู้นี้นะครับก็นั่งอยู่บนรถ ขบวนรถเข็นฝ้ายนะครับปั้นฝ้ายแล้วก็ ทอผ้า นอกจากคนผู้งามแล้วผ้าเพิ่นทอออกมาแล้วก็ยังงามนะครับ นี่ก็ขบวนแฟนซีกับขบวนนางรำครับแหย่ไข่มดแดง มดแดงก็ย่องเพิ่นซะหั้นตั่ว พวกโอ้ยลีลาเพิ่นครับม่วนครับงานนี้ครับ แต่ละท้องถิ่นนี่บ่น้อยหน้ากันเลยครับ จนผมเองถ่ายไปก็ หลุดฟ้อนไปคือกันครับ ได้ยินเสียงดนตรีแล้วก็ม่วนอกม่วนใจครับ รถประดับก็อย่างสวยงามครับ เป็นเรือไฟบก เป็นขบวนจากตำบลนาคูนะครับ เพิ่นก็มีรถ เป็น จำลองการค้าขายนะครับ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเอ้ย สาวผู้ไทยนะครับ สับเพิงคักครับ ยังมีงานวันที่ 20 21 22 แล้วก็ 23 นะครับ 22 นี่ก็ จะมีการแข่งกลองยาวนำนะครับ ในภาคบ่ายนะครับ ส่วนในตอนเช้า9 นาฬิกานะครับ ก็จะมีขบวนแห่นะครับ ในวันที่ 22 ขบวนแห่ของขบวนกลองยาวนะครับ ที่เขา ร่วมประกวดแข่งขันกัน ส่วนตอนบ่ายก็จะเป็นการ ประกวดแข่งขันกลองยาวกันครับ มาเชียร์มาชมกัน นี่ก็เป็นขบวน ผู้ไทยจากตำบลกุดปะขาวนะครับ ตำบลหนึ่งในอำเภอเขาวง อำเภอเขาวงนะครับ ก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นอำเภอที่แยกออกมาจากอำเภอกุฉินารายณ์หรือบัวขาวนะครับ ที่ ชาวบ้านนะครับ มักเรียกกันว่าอำเภอบัวขาว พื้นที่ส่วนใหญ่ก็ทำเกษตรนะครับ ทำการเกษตรปลูกข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า ประชากรส่วนใหญ่ของอำเภอเขาวงนะครับ ก็จะเป็นชาวผู้ไทย พูดภาษาผู้ไทย ทำนาทำไร่และเลี้ยงสัตว์ หัตถกรรมทอผ้านะครับ จักสาน เฮ็ดไม้กวาด อำเภอ เขาวงนะครับก็ อำเภอเขาวงก็จะแบ่งนะครับออกเป็น6ตำบลก็จะมีคุ้มตำบลคุ้มเก่ามีตำบลสงเปือยตำบลหนองผือ ตำบลกุดฉิมคุ้มไม้ตำบลสะพังทองตำบลกุดปลาข้าวนะครับ แล้วก็สถานที่เที่ยวสำคัญในอำเภอเขาวงก็ จะมีวัดป่าพุทธบุตรนะครับเป็นแหล่งพิพิธภัณฑ์ป่าหิน160ล้านปีนะครับ จะเป็นแหล่งรวบรวมฟอสซิลไม้นะครับที่เรียกว่าต้นไม้กลายเป็นหินนะครับแล้วก็อ่างเก็บน้ำลำพะยังตอนบนนะครับเป็นโครงการอันเนื่องจากพระราชดำรินะครับก็มีน้ำตกตาดทอง มีวัดวังคำ มีวัด หลวงปู่ศิลานะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับแล้วก็มีอุโมงค์ผันน้ำนะครับ นี่ก็เป็นการแสดงหมอเหยานะครับซึ่งเป็นพิธีโบราณของชาวภูไทนะครับ ลักษณะของภูมิประเทศของอำเภอเขาวงกับพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับเป็นพื้นที่ราบบริเวณกว้างนะครับมี ลักษณะแบบเป็นแอ่งกระทะนะครับคล้ายๆกระทะ จะมี ภูล้อมรอบนะครับ สภาพอากาศก็เป็นแบบมรสุมเมืองร้อนนะครับเนื่องจากตั้ง อยู่ในพื้นที่ที่ว่ามีภูเขาล้อมเอาไว้เนาะ อากาศก็เลยค่อนข้างหนาวแล้วก็ ลมก็ แรงนะครับตามบริเวณเชิงเขานะครับ ก็จะมีอากาศมวลเย็นก็ จะเริ่มช่วงประมาณตุลานะครับจนฮอด กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะเริ่มเข้าฤดูร้อนนะครับของเขตนี้ อำเภอเขาวงเองนะครับทางด้านทิศเหนือก็ติดกับอำเภอนาคูอำเภอดงหลวงของมุกดาหารนำนะครับ แล้วก็ทางทิศตะวันออก ก็จะติด อำเภอดงหลวงอำเภอคำชะอีของจังหวัดมุกดาหาร ส่วนทางทิศใต้ก็จะติดอำเภอบัวขาวหรืออำเภอกุฉินารายณ์นะครับทิศตะวันตกก็จะติดกับอำเภอกุฉินารายณ์ไปหาเขตของอำเภอนาคู
โอ้ยน้อง นางเอ๋ยแก้มปลาไม่ยอดสู่ให้ผู้เมืองกสินบ่อยากยับดินมา อยู่เคียงเทพยา ชัยสุนทรบ่นอชัยสุนทรบ่นอกสินกำบานผู้ไทยบัดนี้หันหัวพายลำผู้ไทยสิลงปอนอีกจักหน่อยสิพาปอนอีกจักหน่อย
ไม้กวาดตำบลหนองผือค่ะ ไม้กวาดแถมเงินล้าน
จังใดก็อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้ามีโอกาสผ่านมายังอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในช่วงนี้นะครับ 19-23 มกราคมนะครับก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมความงาม และประเพณีวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยนานาชาตินะครับ ที่อำเภอเขาวงกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ